ชนะเนาะ
อืมอืมเยอะเลย สัตว์น่ารักโอ้อันนี้
นี่เนาะ
อืม
นี่ก็มอ
อันนี้อะไร
นี่ก็มอ
ฮะ
ก็มอควายมอ
อันนี้
แมว
นี่
แมวนี่กวาง
อันนี้อะไร
นี่กวางขาวสวย
กอเอ๋ยกอ
ไก่
ขอไข่
ไก่ เหนียวเอาหัวทองเรา
ของเรา
ลูกควายเข้านาก็คนกลุ่มคำช่วย
ไก่
ตารังข้างฝางองูใจ
ได้รับปวดมันหัวตัก ตั้งโนตาใจดี
จอจานใช้ ชอชิง
จริงจียังเดียวจะ
ชอช้าง
อิงหนีโจเชียว
ชอโซ่
ยังจี
ชอเชอคู่กัน
จะจำสู้กัน
ยอหญิง
ดีเสือพาเสือได้ละคนฟังดูจากวันนั้นน้องน้าน้องน้อง
ดอชดาสวม
มา
วันนั้นวันดาวจะก่อนน้องนนวันนั้นไม่บอก
ตัวฉัน
ดอเด็กต้องมน
วันนั้น นอน เรานอนดู
เต่า
ตุ้ง
อยู่ไม่เคยได้หาเราตอนนี้เราวันนี้ยมอยู่
ตุ้งตุ้งแม่
ชอช้า
พวกไว้มาจับจับ
ปอปลา
บาดากำบบุ้งยำนะ
คงยังนว่าจะอะไร
เนอนวังตั้งงูใจเชยตังเงินเผากังใบหมูมากุกากูดาเกลเลยเลยไปไปดูดิเนา
ว่า อะไร
ลงยา
เว้นนงยาสุนาเงียบเหงาให้สีดูยาดูสิหัวเดียวกันน้องเหี่ยมใส่ให้นะไปดอกว่างน้องน้องหอนูแต่ด้า
แทบหล่นลง หนึ่ง
ยองยาวเยี่ยมแต่ว่าคุณสิบเก้าสิบ
หนึ่ง เจ็ด
one
เอ็ด One, two, three, four, five, six, seven,
วัน
seven eight nine
eight, nine, ten.
เก่งที่
จุด
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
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 หนูชื่อ
อยู่จู
เด็ก
เด็กหญิงโสภา
เด็กชาย
เด็กหญิงภู
ดินดินดินผู้ดีสะสมด้วน
ชื่อเล่น
ชูในสมนองทาโกนะจ้าจักกู
แม่
อู้
แม่ชื่อ
อืม แม่ชูนี้
ไม่ใช่
พ่อชื่อ
พ่อชูกอ
ก็ผู้ชูกบ
มีพี่ชื่อ
มีพุ่นชูน้อง
มีพี่ พี่ชายชื่ออะไร
พี่ชายชื่อภูนี
ไม่ยัง
ภูริ
ก็เต่า
อ่ากดตรงนี้
จางตุงตุงตุงเบ็ดคนเชื่อชาหัด.
เดี๋ยวนอนแล้ว แปรงฟันแล้ว